เอ้า อันนี้บ่คือมาตัดยานางถิ่มเบิ่งแหน่ ผู้เข้มขึ้นไปตาเสียดายเด้
เสียดายอยู่ มันขุมทาง
อ้าวเหรอ
ทางเขาเที่ยว
อ๋อ
ทางเขาป่าเขาลุงเที่ยว
อ๋อ เป็นการ
โอ้ย เฮอเขาตา
เพื่อเพิ่นได้เดินทางสะดวกสบาย
โอ้ คำของเฮา
รถไปเพื่อผ่านไปผ่านมา ไม่มีว่ารถเขา โอ้
มันเป็นทาง มันเป็นของเฮาค่ะนะ เฮาก็ต้องได้
ต้องรับผิดชอบ
ตัดได้ตอนออก
เจ๊นางลายสงสัยได้ไปหาหน่อไม้มาแกงเสื้อระเบิดนี่
แกง ยังวะ สับเลย
ยังละสงสัยได้ไปหาเอาหน่อไม้ไปขุดจิล้อมาแล้วนี่ มันก็ลงไป อุ้ย จิล้อหลายจนแดงอยู่ มื้อสองมื้อก่อนนะ จิล้อมันขุดใหม่เต็ม ตั้งป่านนี้สลบแล้วล่ะ
มันยังละป่งไหม
มันก็แม่นอยู่ หากเสียดายมึงแล้วมันจะหน้ามึงเนี่ยผู้พี่น้อง
มันยังสิป่งไหม
มึงเนี่ยผู้พี่น้องผู้ ยานางเต็มไปหมดเลย
เลยเนี่ย
นี่ อันนี้ลูก อันนี้เอาไปเพาะได้นะครับนี่ ไปเพาะได้นะครับ ลูกใบยานาง เอาไปเพาะได้ โอ้ พอดีเห็นเห็ดขาวแวบๆ แวบๆ ขึ้นมาอยู่
แต่ทอดต้นอันนี้หาไข่อยู่ดอก เคอค่ะ มันเหนียว
อ๋อ อันต้นไอ้ลิ้นมังกร ต้นลิ้นมังกร โอ้ย
มันมีตัดโห
ก็ได้นี่แหละเป็นโหเนาะ
มันมีห้าว มันหามากระทกออกมา
มันก็ได้ลิ้นมังกรนี่แหละเป็นโห
เออ มันต้องมีห้าว
ลิ้นมังกร
ใส่ห้าวไป
ลิ้นมังกร
ให้มันตกออกมา
ในลิ้นมังกรนี่แหละเป็นรั้วบ้าน เนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ด้านลิ้นมังกรนี่เป็นรั้วบ้านครับผม ด้านลิ้น แล้วก็มีต้นมะขาม เอาไว้ ยอดมะขาม เอาไว้แกงใส่ปลา ใส่กบ ใส่เขียดครับผม ใส่น้ำมัน ใส่นั่นก็ได้นะ ใส่เห็ดก็ได้นะครับ ใส่เห็ดก็ได้ เป็นผักหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นผักนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นลิ้นมังกร ถ้าเกิดว่าหน้าหนาวนะครับ เขาจะออกดอกแล้วหอมตลบอบอวลไปทั้งบ้านเลยครับผม หอมมากนะครับ
แต่เครือยานาง มันเครืออื่นๆ เลย
อันนี้ก็คือยอดมะขามอ่อนนะครับผม ส่วนข้างในนู้นก็จะเป็นผักหวานนะครับผม นู่นครับ ผักหวานนะครับ ยอดเริ่มเทิ่มเลยนะครับท่านผู้ชม ก็แตกยอดนะครับ คุณนายแม่ไม่ให้เก็บนะครับ ยอดใหญ่มาก แค่นี้ก็พอแกงแล้วนะครับ เนี่ย ยอดใหญ่นะครับ แล้วก็
โอ้ย
อะไรนะ ลูกยอนะครับผม ต้นยอใบยอนะครับ อันนี้ใบแต้วนะครับ ใบแต้วก็เป็นสมุนไพร
นี่จะได้หาหาวมาเจอค่ะ
นะครับ
ขุดลัก
นะครับ เนี่ยครับผม
แบบป้องกันไม่ให้มันตกออกมา
มันก็ได้อยู่
ฉะนั้นมันก็ตกอยู่นี่แหละ
มันก็เราก็แค่
เพราะว่ามันหนักเนาะ
เราก็ค่อยมาตัดมาแต่ง เราแค่มาจัดมาแต่ง เนี่ยครับผม มันเป็นเถาย่านางนะครับผม เถาย่านางแบบเถาใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ใบย่านางเถาใหญ่มากเลยครับผม ครับ เถาใหญ่มากนะครับ นี่ก็มีมะขาม แล้วก็มีต้นอันเนี้ยครับ ต้นลิ้นมังกรเนี่ยครับ ลิ้นมังกร แล้วก็ขวดน้ำนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ คุณนายแม่นางเอาไว้ให้มดกินนะครับผม ให้มดกินน้ำนะครับ นางเลี้ยงมดนะครับ เลี้ยงมดเนี่ยครับ อันนี้ก็คือใบยอนะครับ ใบยออีกชนิดหนึ่งนะ ใบยออีกชนิดหนึ่งเนี่ยครับ ลิ้นมังกรเขาก็ทำเป็นรั้วบ้านนะครับผม ทำเป็นรั้วบ้านนะครับ ทำเป็นรั้วบ้านนะครับ นี่ครับผม ทำเป็นรั้วบ้านนะครับ เนี่ยเป็นรั้วบ้านดีๆเลยนะครับผม ทำเป็นรั้วบ้านนะครับ ตัวนี้ก็มีข่านะครับผม มีข่า นู่น ตรงนู้นก็ขนุนออกลูกแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ขนุนออกลูกแล้วนะครับ ขนุนออกลูกแล้ว คุณนายแม่นางก็ตัดนะครับ นางอยู่เฉยไม่ได้หรอก นางต้องทำซอกๆแซกๆ นางแล้วก็บ่นปวดแข้งปวดขา เหนื่อยร้อน แต่นางก็ทำนะ บ่นนะครับ บ่น โอ๊ย เหนื่อย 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 ร้อน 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 นะ ปวดแข้งปวดขา แต่นางก็ยังทำอยู่ของนางนะครับ อยู่นิ่งไม่เป็นนะครับ ตามประสาคนแก่ว่างนะครับ คนแก่จิตไม่ว่างนะครับ ถ้าจิตว่างก็นั่งสมาธินะครับ ถ้ากำหนดจิตสบายๆนะครับ นะครับ กำลังตัดแต่งกิ่ง มาเลยป้า บ่
ไปเคาะไปควายเทวดานำวัด
อ๋อ ไปเคาะไปควายเนาะ ตุค่อยเคาะควายแล้วเมื่อวานนี้ เก็บกวาดเช็ดถูแล้ว เก็บกวาดเช็ดถูเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี้ นะครับ อันนั้นก็คือป้านะครับ ทางเดินนะครับ ป้าก็เดินไปบ้านนะครับ ป้าก็ทำนะครับ เนี่ยครับ นางก็ทำของนางนะครับ ตามประสาคนแก่นะครับท่านผู้ชม เอาตัดเข้าไปคุณแม่ นางก็ทำไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ช่วยขนเถาวัลย์นี้ไป ลงท่อได้ไหมนี่ โอ้เสียดายจังเลย เสียดายย่านางครับผม เสียดายย่านาง เสียดายย่านางมากเลยนะครับ เสียดายย่านางมาก มันเป็นกำแพงธรรมชาตินะครับผม ต้นลิ้นมังกรเนี่ยครับ เป็นกำแพงธรรมชาติครับ นาง
ดินมันโยลงมา
มันก็เป็นธรรมดาเนาะเพราะว่าเราปลูกบ้านสูงกว่าพื้นที่ ดินมันก็ลงเป็นธรรมดาแหละ ก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะครับนางก็ทำไปนะครับ เอาทำไปเอาตามประสาคนจิตไม่ว่าง
มันต้องปลูกแบบนี้เลยจะได้แต่เล่นหาแต่ป่าผมจะไม่ได้ข้อขัน
กันไปทำไมป่า อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ
โย่เลย
อยู่ใกล้ๆบ้านนี้เอง
มันได้ข้อขันมีแหละคืนนี้แหละ
มันก็ไม่เท่าไหร่ มันก็ไม่เท่าไหร่รถมันก็เข้าได้อยู่เป็นว่าแต่เอาเป็นรถบัสเข้าถึงมันจะเข้าไม่ได้
เข้าได้อยู่ มันหาบ่งาม
งามไม่งามก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วล่ะ
มันบ่งาม
นะ นี่แหละ
เป็นตุกชูดออกมา
เรื่องเป็นธรรมชาติเนาะไม่ได้ไปปรุงแต่งมันเนาะ
เอาแต่เป็นเจ้าของก็
ไม่ได้ไปปรุงแต่งมัน
แน่มันอยู่หั่นนะ
ไม่ได้ไปปรุงแต่งมันนะครับ ไม่ได้ไปปรุงแต่งมัน ไม่ได้ไปปรุงแต่งมันเลย เมื่อเช้าไปเดินดูมีถั่วออกมาเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม ถั่วออกมาเต็มเลยนะครับ เขียวหมดเลยครับ ดูต้นมะพร้าวนะต้นมะขามนางก็ตัดทิ้งนะครับ ต้นมะขามนางก็ตัดทิ้งนะ ต้นมะขามนางก็ไปตัดทิ้งนะครับ ต้นมะขามนาง
มีดถือกระถือ
ก็ตัดทิ้ง
มีดบ่ถือก็บ่เข้า
เอา ใส่เข้าไปเอา ตามภาษาคนจิตไม่ว่าง เห็นอะไรก็อยากจะทำนู่นนี่นั่นก็แก๊กๆแล้วก็บ่นปวดแข้งปวดขาตามภาษาคนแก่นะครับ
ดินนี้มันต้องโยออกมา
ก็แก๊กๆก็เป็นเรื่องปกติไงมันน้ำหนักมันหลายปีเข้ามันก็โดนน้ำชะล้างมันก็โยกออกมาสิ มันก็เริ่มปกติอยู่แล้วไม่เห็นจะแปลกอะไร ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เนี่ยวิธีคิดไม่เหมือนกันนะครับ วิธีคิดไม่เหมือนกันเราผมไปลองเป็นเรื่องปกตินะครับแต่คนอื่นเขามองว่าผิดปกติ นะครับ แต่ถ้าเราทำกำแพงแบบนี้นะครับ มันก็จะโอเคนะครับ ถ้าทำกำแพงแบบนี้นะครับกำแพงกั้นแบบนี้ ดินมันก็ไม่ไหลออกมานะครับ ถ้าทำกำแพงนะครับ ถ้าทำกำแพงบ้าน แต่บ้านนี้ไม่ทำกำแพงนะครับ อันนี้คือทำกำแพงบ้านเห็นไหมครับเนี่ย ผักหญ้าเต็มไปหมดแล้วครับ ทั้งใบมะกรูดทั้ง อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งใบมะกรูดทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย นะครับไอ้ต้นมะรุมนะครับ เนี่ย มะรุมออกยอดนะครับ ผม มะรุมออกยอด ส่วนนี้ต้นอะไรไม่รู้ดอกแดงๆ ไม่รู้นะครับผม อันนี้ก็ผักหวานนะครับ ผักหวานครับผมผักหวานก็ไม่ได้รูดนะครับ ถ้ารูดก็ออกยอดนะครับ ผม เนี่ยครับ เนี่ยครับขนาดไม่รูดก็ยังออกยอดนะครับยังแตกยอดนะครับ ผักหวานนะครับ ก็ยังแตกยอดนะครับ ผม ก็ยังแตกยอด เนี่ยครับผักหวาน ขนาดไม่รูดก็ยังแตกยอดนะ ดูปลูกไว้สนานแน่นตึ๊บไปหมดเลย เนี่ยครับใบมะรุมครับผม ยอดมะรุมเต็มเลยอู้เอาแกงใส่ปลาคงจะดีเนาะ นะครับกระถินก็กำลังออกนะครับ กระถินก็กำลังออกครับผม กระถินก็กำลังออก อันนี้ก็ น้อยหนาไม่ติดลูกนะครับ อันนี้ก็ ลูกอะไรหวาลืมแล้ว นะครับ ลูกอะไรไม่รู้ ส่วนนี้ลูกเม่านะต้นเม่านะครับ ต้นเม่านี่ไม่ดกเลยนะครับ ต้นเม่าอันนี้ เป็นสวนของน้าชายนะครับ เป็นสวนของน้าชาย ปลูกไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ อ้อยนะครับผม อ้อยครับลำใหญ่มาก ลำใหญ่มากออกพรรษามาเนี่ยครับมาดูกระทิงแก่หมด ไม่ได้มาดูเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ของ น้าชาอันนี้ลูกต้นเม่านะครับ ลูกต้นเม่าครับผม ลูกต้นเม่าครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ก็คือวิมี อันนี้มีต้นกกด้วยนะครับ เนี่ย มีต้นกกด้วยนะครับ มีต้นกกด้วย โอ้ มีต้นกกด้วยนะครับ ไปดูคนไหนแม่อีก อันนี้น่าจะเป็นขิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ลองดมดูสิ น่าจะใช่นะครับ ขิงหรือกระเทือก็ไม่รู้นะ กลิ่นมันคล้ายๆขิง ขิงมันไม่น่าจะใบหนาขนาดนี้นะครับ โอ้กิ่งไม้ ออกมานะครับ กิ่งไม้ออกมาแล้วก็เก็บมันเข้าที่นะครับกันไว้นะครับ ไม่ให้ขวางทางนะครับผม ไม่ให้ขวางทางนะครับคนไหนแม่นางก็ทำของนางอยู่เขาก็งอกแงกๆอยู่นะครับ มองมาเห็นสีขาวๆนะท่านผู้ชม สีขาวๆอ๋อแก่แล้ว อ้าววันก่อนยังไม่แก่นะครับนี่ วันก่อนยังไม่แก่เลยนะครับวันนี้แก่แล้ว โอ้ เสียดายจังเลย ดูตัวเนี้ยดอกเบิ่มเบ้อเลย ดอกใหญ่มากเลยนะครับ เห็ดขาว โอ้เห็ดขาวครับท่านผู้ชม นี่ครับกำลังออกดอกครับ แก่แล้วนะครับ ผมมองอยู่ข้างบนเมื่อวันก่อนมองไม่เห็นเลย มาวันนี้แก่ไปแล้วครับ แก่แล้วนะครับ เห็ดขาวโอ้โห เห็ดขาว เห็ดขาวตัวนี้ได้กินกับมันเยอะแล้วนะ ได้กินกับเขาเยอะแล้วนะครับนี่ครับกำลังออกครับ กำลังออกนะครับผม กำลังออกนะครับเห็ดขาวนะครับผม นี่ครับกำลังออกครับผม ตอนนี้ก็ต้องเก็บหนึ่งแล้วก็ลืมแล้วก็ปล่อยให้เขาแก่อีกครับผม นี่ไปก็แก่อีกอุ้ยตรงนี้ก็มีครับท่านผู้ชม ข้างล่างก็มีครับโอ้นึกว่ามีเฉพาะข้างบน อุ้ยข้างล่างนี้กำลังสวยเลย ดอกใหญ่มาก อุ้ย ดอกใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม ดอกใหญ่มากเลย โอ้ ดอกใหญ่มากเลยครับ โอ้ได้เห็ดขาวแกงแล้ว ได้เห็ดขาวแกงแล้วนะครับ ดอกใหญ่มากเลยหมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยัง หมดหรือยังวะ น่าจะหมดแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับโอ้เห็ดขาว เห็ดขอนขาวนะครับผม เห็ดขอนขาวนะครับ โอ้ได้กินกับเขาอยู่นะครับ วันนี้ต้องไปซอยๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มาดูเขานะครับผม เขาก็เลยเก๋นะครับผม เห็ดขอนขาวนะครับ